สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้เราก็สิมาค่ำแหน่จักหน่อยเนาะนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งกบนะคะ คือเก่านะคะ ตัวนี้เป็นกบในกระสังบกเนาะนะคะ เป็นหยังจั่งให้เบิ่งกบในกระสังบกนะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับการเลี้ยงกบใน ในหน้าฝนนะคะ ใน ในยามฝน เพราะว่าปกติแล้วถ้าเราเลี้ยงในบ่อดินหรือว่าใน ในบ่อที่เรา อ่า ขุดขึ้นนะคะ ก็สิเฮ็ดให้การปนเปื้อนของสารเคมีรวมถึงน้ำนะคะ ที่มาจากแหล่งต่างต่างตามธรรมชาติ เฮ็ดให้กบเนี่ยติดเชื้อได้นะคะ แล้วก็ตายลงไปในที่สุดนะคะ เฮ็ดให้กบนี่เกิดเป็นโรคนะคะ ติดเชื้อแบคทีเรีย เฮ็ดให้กบเรานี่เสียชีวิตได้นะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันได้ติดเชื้อตัวหนึ่งแล้วมันก็สิลามไปเนาะ มันก็สิลามไปเรื่อยเรื่อยนะคะ จนกว่าว่ามันจะ จะเบิดพู้นแหละนะคะพี่น้อง นอกจากเสียว่าตัวที่มันแข็งแรงอีหลีมันจั่งสิอยู่รอดเนาะ มื้อนี้เราก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เว้าให้พี่น้องเราได้ฟังว่า ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ลูกอ๊อดแนะนำว่าให้พี่น้องเลี้ยงในกระสังบกนะคะ เป็นกระสังที่เย็บเองหรือว่าซื้อมาก็ได้นะคะพี่น้อง หนึ่งก็คือง่ายต่อการจัดการนะคะ ง่ายต่อการจัดการบ่ว่าสิเป็นการถ่ายเทนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ การให้อาหารนะคะพี่น้อง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาฝนตกลงมาถ้าน้ำมันมากเกินไปนะคะ มันก็สิไหลออกเองนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันก็สิมีคั่นนะคะ ที่เป็นผ้ายางสีดำนี่ก็คือ อ่า ปริมาณน้ำสิอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันหมายหลายกว่านี้มันก็สิไหลออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเราได้มัดท่อระบายน้ำไว้แล้วนะคะ ส่วนหนึ่งเนาะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นฝนตกนะคะ ช่วงฝนตกพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกแล้วนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำออกได้เลยนะคะพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเบิ่งว่าอากาศมันเย็นแรงบ่นะคะ ถ้ามันเย็นแรงเนี่ยก็ ก็รอให้มันปรับสภาพก่อนจั่งเปลี่ยน เพราะว่าหนึ่งน้ำฝนเราบ่รู้ว่ามัน มันต้องปนเปื้อนอิหยังแหน่นะคะ มันมากับอากาศเนาะ แล้วก็สองก็คือว่าน้ำฝนเนี่ยมันสิ มันจะเย็น ถ้าเกิดว่าสะสมในปริมาณหลายเนี่ยเฮ็ดให้กบเรานี่เย็นแล้วก็สามารถที่จะน็อก น็อกน้ำได้ เพราะว่าปกติน้ำเพิ่นก็สิอุณหภูมิพอเหมาะเนาะ เพิ่นก็สิอยู่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำ น้ำเย็นเกินไปเพิ่นก็อยู่บ่ได้นะคะ ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นตายได้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การเลี้ยงกบนะคะในช่วงหน้าฝนนะคะ ต้องเป็นการเลี้ยงในกระชัง เป็นกระชังบกหรือว่าเป็นที่ที่เป็นที่บ่ได้รวมกับอันอื่น เหมือน เหมือนกับจะว่าถ้า ถ้าเป็นบ่อก็จะเป็นบ่อปูนนะคะ ถ้าเป็นบ่อก็จะเป็นบ่อปูน ซึ่งข้างในก็จะเป็นปูกระเบื้องหรือบ่ปูกระเบื้องก็ได้นะคะ อาจจะเป็นซีเมนต์ขัดเงานะคะพี่น้อง แนะนำนะคะให้เลี้ยงเป็นกระชังบก เป็นบ่อปูน หรือว่าเป็นวงซีเมนต์กลมๆนะคะพี่น้องสามารถเลี้ยงได้นะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการติดเชื้อจากดิน ติดเชื้อจากแบคทีเรียที่เกิดจากในดิน รวมไปถึงแหล่งน้ำต่างๆที่มารวมกัน แล้วก็เป็นสารเคมีที่มานำน้ำในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ก็แนะนำให้พี่น้องเลี้ยงในระบบแบบปิดแหน่จักหน่อยเนาะ ปิดในที่นี้ก็คือแบบว่าข้างนอก เอ่อ คือน้ำข้างนอกเนี่ยก็สามารถสิเข้าไปบ่ได้เวลาน้ำมันเอ่อหรือน้ำมันล้นหรือน้ำมันท่วมนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นรูปแบบของกระชังบกแบบนี้ก็สิมีการจัดเก็บมีการ เอ่อ เคลื่อนย้ายได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการน้ำ มีเกิดการน้ำท่วมกันเกิดขึ้นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ เป็นแนวทางดีดีที่ลูกอ๊อดได้มาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านเราได้รับชมรับฟังกันแล้วก็เอาไปคิดวิเคราะห์นะคะ เพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์เนาะ เอาลองเอาไปปฏิบัติเบิ่งนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นแนวทางที่ ที่ดีนะคะ ลูกอ๊อด สำหรับลูกอ๊อดเลี้ยงมาเนาะ เพราะว่าการเลี้ยงกบในกระชังบกเนี่ยมันก็ มันก็ถือว่ามีการเก็บง่ายนะคะ เก็บง่ายดูแลง่ายนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่น้องก็ต้องเบิ่งในช่วงระยะเวลา แล้วก็ตามฤดูกาลนำนะคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนเราอาจจะเลี้ยงในกระชังบกบ่ได้ เพราะว่า แดดมันร้อนแหมนะคะ แล้วก็พลาสติกเนี่ยมันก็จะร้อน ถ้าเกิดว่าแดดมันส่องใส่น้ำแล้วทีนี้น้ำมันร้อนเกินไปก็เฮ็ดให้กบตายได้ เราทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเบิ่งว่ามันเป็นฤดูหยังนะคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนเราก็สิเลี้ยงอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเลี้ยงใส่บ่อดิน แต่ว่าถ้าเป็นฤดูฝนนะคะ ให้พี่น้องเลี้ยงในกระชังบก เลี้ยงในวง วงบ่อซีเมนต์กลมกลม แล้วก็หรือว่าก็เป็นบ่อปูนนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเชื้อแบคทีเรีย หลีกเลี่ยงสารเคมีที่มานำน้ำเนาะนะคะ อันนี้ก็มาเว้าให้พี่น้องเราได้ฟัง ลูกอ๊อดก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะสิเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ บ่มากก็น้อยเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ